こんにちはสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอดูประจำตัวคุณ Tiny Milly ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาใน topic นะคะ ดูดวงประจำเดือนมิถุนายนสำหรับใครที่เกิดในวันอังคารนะคะ มาดูกันนะคะว่าดวงของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร อ่ะใบแรกนะคะ เดือนนี้ดูทุกราศีนะคะ เป็นการดูทุกไม่ใช่ดูทุกราศีดูทุกสถานะนะคะ เป็นการอ่านแบบ general นะ ขอดูไพ่ตัวคุณในช่วงเดือนนี้หน่อยนะ ตอนนี้ความรู้สึกต่างๆของคุณเป็นยังไง โอ้ย10ดาบ คนเกิดวันอังคารค่ะ10ดาบขึ้นมาแบบนี้แปลว่าตอนนี้ความรู้สึกของคุณมันเหมือนมันยังเหนื่อยนะ มันเหมือนกับว่า คุณเจอเรื่องร้ายๆมาก่อนหน้านี้หรืออะไรแบบเนี้ยนะ เพราะว่าได้ไพ่10ดาบขึ้นมา อาจจะมีคนทำให้คุณเสียใจ หรือว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีคนทำให้คุณรู้สึกแบบแย่หรืออาจจะรู้สึกซึม เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคาร ช่วงนี้คุณยังดูไม่สดใสเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าคุณมีความหนักใจนะ มีเรื่องเครียดบางอย่างนะ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอังคารนี่มาพร้อมกับ energy ความหนักใจ มาพร้อมกับ energy ความเครียด ความคิดบ้าง อันนี้ก็ต้องเบาๆหน่อยนะ ไม่งั้นก็อาจจะแบบนะ อาจจะมีอาการแบบนอยอะไรไปได้ทั้งเดือนนะ ต้องระวังนะคะ ขอดูไพ่3ใบเกี่ยวกับตัวตนของคุณ คุณวันอังคารตอนนี้มันเหมือนกับเนี่ยได้ไพ่เดวิลขึ้นมา มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันอธิบายยาก หรือว่าอาจจะไปตกอยู่ในสถานะที่แบบสถานะที่ไม่น่าพึงประสงค์เท่าไหร่ เช่นอาจจะไปแบบไปหลงรักคนมีเจ้าของ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปพัวพันกับเรื่องไม่ดีบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นคนวันอังคารเนี่ยเหมือนคุณกำลังเจอเรื่องหนักใจแล้วคุณอยากจะก้าวต่อไป หรือคุณอาจจะยังแบบไปคิดถึงคนที่ไม่ควรคิดถึงหรืออะไรแบบเนี้ย คุณอยากจะก้าวต่อไป คุณอยากจะรู้สึกดี หรือว่าคุณอาจจะอยากรู้สึก cheerful กับชีวิตมากขึ้น แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Ten of Pentacles คนเกิดวันอังคารค่ะคุณจะรวยนะ เพราะฉะนั้นจากไพ่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจกับ ชีวิตตัวเอง ไม่พอใจกับความรัก ไม่พอใจกับแฟน ไม่พอใจคนที่เข้ามา โฟกัสการงานการเงินไปเลยค่ะ เพราะไพ่ขึ้นมาแบบนี้นั่นแปลว่าดวงการงานการเงินของคุณมันจะปัง ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว คุณไม่อยากจะโฟกัส หรือว่าคุณไม่อยากจะต้องมานั่งเครียดอยู่แบบนี้ ทำงานทำเงินบอกเลยว่าผลดีตามมากับชีวิตคุณแน่นอนนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันว่านะตอนนี้คุณมีเรื่องเครียดมีเรื่องหนักใจ แต่ในกรณีที่คุณมีคนตรงข้ามนะ ฝ่ายตรงข้ามของคุณนะคะ เช่นมีคนที่คุณคิดถึงอยู่อะไรแบบเนี้ย มาดูกันว่าคนคนนั้นของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ 4เหรียญ10ถ้วย นะคะ แล้วก็ไพ่เดท มันเหมือนกับว่าไพ่ที่มันขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มหน่อยสิ Death หมายความว่ายังไง มันเหมือนกับว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่อ่ะเขาเองอ่ะดูเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่ใจคุณขนาดนั้นเหมือนมันมี energy ของความที่แบบว่าเขาอาจจะสนใจเรื่องอื่นมากกว่าเขาอาจจะสนใจเรื่องมันมีปัญหาเรื่องครอบครัวขึ้นมาในความสัมพันธ์นี้ไหมหรือว่ามีปัญหาเรื่องอะไรขึ้นมาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าเพราะไพ่ขึ้นมาว่าณตอนเนี้ยเขารู้สึกไงกับคุณไพ่มันขึ้นมาว่าเขาอะหึงหวงคุณนะอาจจะเป็นเพราะว่าแบบคุณอาจจะเป็นแบบสาวเร่าร้อนเซ็กซี่อะไรแบบนี้หรือเปล่านะมันมีนิดนึงว่าเหมือนเขาหึงคุณเหมือนเขาแบบหึงหวงคุณอะไรแบบเนี้ยแต่อีกมุมนึงของไพ่ที่ขึ้นมามันเหมือนกับว่าเขาเองก็เป็นคนแบบอารมณ์แบบเหมือนเดี๋ยวผิดเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะจะหึงก็หึงจะหวงก็หวงแต่ส่วนหนึ่งก็ยังอยากจะอยู่ในโลกของตัวเองประมาณนั้นนะคะมันเหมือนกับว่าเขาได้ดู 50-50 บางมุมก็เหมือนจะหึงคุณบางมุมก็เหมือนจะไม่แคร์คุณเลยประมาณนั้นถ้าดูจาก energy ไพ่ที่ขึ้นมามันเหมือนกับตอนนี้เขายังคงสับสนในความรู้สึกของตัวเองอยู่ค่ะนะว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณกันแน่บอกเลยว่าเขามีใจให้คุณเขารักนั่นแหละแต่เขาแสดงออกไม่เก่งนะรักนั่นแหละแต่แสดงออกไม่เก่งอาจจะแบบอีโก้สูงหรืออาจจะแบบปัญหาชีวิตต่างๆทำให้เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแสดงออกความรักกับคุณณตอนนี้คราวนี้ขอดูกันหน่อยสิว่าแล้วในเดือนนี้ในความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ ใบแรกขออ่านคนโสดก่อนเลยใครที่โสดอยู่แล้วมาเลือกกองนี้แล้วบอกเลยนะเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์สละโสดนะคะคนเกิดวันอังคาร อาจจะมีเกณฑ์สละโสดเจอคนที่ใช่เจอคนที่จริงใจเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะใครที่คบหาคุยอยู่กับชาวต่างชาติก็ไม่แน่ว่าในเดือนนี้อาจจะมีคนต่างชาติเข้ามาหรือว่าคนที่คุยอยู่ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็อาจจะได้ลงเอยสมหวังกันเพราะลี่มองว่ามันเหมือนกับว่าคุณอยู่ในจุดที่มันแย่มานานมากแล้วอ่ะเหมือนคุณอยู่ในจุดที่มันดาวมามากแล้วอ่ะในเนี่ยดูจากไพ่แล้วเนี่ยเหมือนคนวันอังคารจะแบบเหนื่อยกับความรักมานานหลายเดือนแล้วตอนเนี้ยไพ่มันสื่อสารว่าคุณกำลังจะเจอสิ่งที่ดีเข้ามาใครโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาทำให้คุณชอบทำให้คุณรู้สึกดีนะคะใครที่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์ราบรื่นอาจจะมีเกณฑ์แบบเซอร์ไพรส์พาไปเที่ยวเดินทางอะไรแบบนี้ด้วยนะคะรักหวานกันเลยทีเดียวนะใครที่รอแฟนเก่าบอกเลยว่ามันจะได้มีการกลับมาพูดคุยกันเจรจากันหรือว่าหาข้อตกลงกันบางอย่างหรืออย่างน้อยที่สุดอาจจะไม่ใช่การคบหาแต่ว่าเขาอาจจะกลับมาเพื่อที่จะแบบเหมือนกลับมา take care กลับมาให้ความสำคัญคุณมากขึ้นใครที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเดือนนี้เขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่เลือกกองนี้ในวันอังคารไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อะไรนะคะต้องบอกเลยว่าปัง เลิศ ขอไพ่เพิ่มเติมอีก3ใบไพ่ยังอยากจะสื่อสารอะไรอีกไหม นะ เอาล่ะด้วยความเสน่ห์แรงไม่ไหวแล้วของคนวันอังคารนะคะเดือนนี้นี่มันเหมือนจะมีช้อยส์เลยนะอารมณ์ว่าใครรอแฟนเก่านี่แฟนเก่าก็จะกลับคนใหม่ก็จะมานะหรือว่าใครที่แบบโสดอยู่ก็จู่ๆมีคนเข้ามาพร้อมกัน2คนที่ต้องเลือกเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่เลยขึ้นมาว่าคนวันอังคารขา รักมันต้องเลือกค่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วจะเลือกใครดีไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็น High Priestess คุณมี sense อยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณควรเลือกใคร เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรู้ว่าเลือกใครดีใช้ sense ใช้วิจารณญาณของตัวเองในการตัดสินใจนะคะอ่ะปังปังเสน่ห์แรงกันไม่หยุดไม่อยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่เกิดในวันอังคาร มาดู Zodiac Match กันดีกว่าว่าคู่ราศีที่ดีนะคะ จะเป็นคนเกิดในว่าราศีอะไรถึงจะเหมาะกับตัวคุณนะอ่ะ ขอไพ่4ใบนะคะ มาดูกัน ดูไงเนี่ยอ่ะ ขอโทษด้วยนะรีบไม่ค่อยได้ใช้ไพ่สำหรับนี้เท่าไหร่นะอ่ะใบแรกนะคะเป็นชาวราศีกันนะคะ ใบที่2เป็นชาวราศีเมถุนนะคะ ใบที่3เป็นชาวราศี ธนูนะคะใบที่3เป็นชาวราศีธนูและใบสุดท้ายนะคะ เป็นชาวราศีพิจิกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด4ราศีนี้นะคะที่จะ ดวงเหมาะกับคนวันอังคารอาจจะเป็นราศีของคุณอาจจะเป็นราศีของเขานะคะอ่ะภาพรวมประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันยังไงก็มาเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย